สวัสดีครับผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับ นี่ครับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมา ตกปลาที่คลองบางเชือกหนังนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายนะครับบ่ายโมง อาจจะใช้เวลาสัก3 ชั่วโมงนะครับ ตกปลาเหยื่อหมดก็ พอนะครับ เรามา ดูกันครับว่าจะได้ปลาอะไรนะครับ เดี๋ยว เรา ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ ครับก็ไม้นี้ครับ ของบางเชือกหนังนะครับ อยู่ที่บางแวก มาดูกันครับว่าจะได้ปลาอะไร นะครับ วันนี้ หลังจากห่างเหินไป หลายเดือนนะครับ ที่ไม่ได้ตกปลา นะครับน้ำก็จะเป็นน้ำนิ่งนะครับ ได้ทำเลดีเลยครับ ใช้เหยื่อแมลงสาบขาวที่เขานึ่งแล้ว ก็ มาดูกันครับว่าจะได้ปลากี่ตัวหรือว่า จะไม่ได้นะครับ ก็มาดูกันนะครับ เหยื่อหมดก็หยุดตกนะครับ วันนี้ เผาจนเหยื่อหมดแล้วครับ นี่ครับใส่เหยื่อ นี่ไม่มีเชื้อโรคแล้วนะครับ มีแต่กลิ่นนะครับ กลิ่นจะแรง มันจะชวนให้ปลา ได้กลิ่นแล้วมันจะมากินนะครับ ปลา ครับก็ ลักษณะนี้นะครับ ไปหย่อนครับทีนี้ เราดูครับว่าจะได้ปลาอะไรนะครับ เดี๋ยวไป หย่อนดูปลาช่อนก่อนครับ เห็นปลาช่อนตัวเบ้อเร่อเลยครับ ไม่ทันปลาช่อนครับ ตัวเบ้อเร่อตัว หัวมันเท่าแขนนะครับ ประมาณนี้ ตัวใหญ่มากๆ โอเค มาติดตาม ชมกันต่อนะครับ ลมเย็นสบายมากๆครับ ตรงนี้ เย็นไม่ว่าง มีแต่ขยะเออ โอ้เจอแต่ตอเลยเว้ย ไม่รู้ว่าจะได้หรือ เปล่านะครับ ก็ เงียบสงัดครับ <laughs> ลุ้นๆครับลุ้นลุ้น ลุ้นกันครับมาลุ้นกัน แต่ผมเห็นปลาดุก ตัวเท่าแขนนะครับมันขึ้นตรงเนี้ย ขึ้นใกล้ๆนี่เองครับ ตัวใหญ่มาก
มาแล้วครับ
ถ้ามากินเบ็ดผมนะ
เรือขายแตงโม
รับรอง
วันนี้เราก็มีแตงโมนะครับแดงๆหวานๆ
เอาขึ้นไม่ไหวนะครับ
มีถั่วต้ม แล้วก็ยังมีต้มเขียวหวาน
ตัวใหญ่กว่าแขนนี่ครับ
มีลำไยหวานๆมีองุ่น มีกล้วยไข่นะครับ
ขึ้นอยู่ใกล้ๆนี่เองครับอยู่ตรงนี้เอง สงสัยมันกินเหยื่อผมแล้วมันขึ้นมา อะไรไม่รู้มานะครับ ตัวใหญ่มากๆ ถ้ากินเบ็ดผมนะผมบอกขึ้นไม่ไหวแน่นอนครับ เบ็ดน่าจะขาดเลย มันตัวใหญ่จริงๆ <laughs> กินแห้วแล้ววันนี้ ฮะ เห็นแต่ปลาดุกขึ้นตัวใหญ่กว่าแขนนี่ โอเคครับก็ สงสัยจะแห้วนะครับ โอเคครับก็ คงจะแห้วนะครับ อันนี้ คงจะกินแห้ว โอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากผมตั้มพากินพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ